สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเพื่อนๆ เมื่อคืนเนี่ยฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับ <laughs> เมื่อคืนก็ตกเช้านี้ก็ตก เมื่อวานช่วงบ่ายๆก็ตก อืม ใบเตยนี่สวยทีเดียวครับ <laughs> นี่เป็นพื้นที่บริเวณหลังบ้านของสวนสบายๆนะครับ หลังบ้านครับเพื่อนๆ <laughs> ฝนตกหนักแบบนี้เนี่ย อู้ไปไหนไม่ได้ แต่อยากทำคลิป <laughs> ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชม ทุเรียนที่ปลูกไว้ ในพื้นที่หลังบ้านนะครับ โอ้นี่มะละกอสวยทีเดียว <laughs> กำลังจะได้กินละ นี่ก็ มะกรูด โตมากเลยครับ <laughs> นี่ก็ต้นวาสนา ถ้าอยากวาสนาดีก็เอาต้นวาสนามาปลูกครับ <laughs> นี่เป็นทุเรียน ที่ปลูกไว้หลังบ้าน หลังบ้านสวนสบายๆครับ ปลูกไว้ได้เนี่ยอู้ยแหม่เมฆ ครึ้มเลยครับ <laughs> เสียวฟ้าลง <laughs> ปลูกไว้ได้อายุประมาณ หนึ่งปี น่าจะปีหกเดือนครับเพื่อนๆ เพราะปลูกหลังจากทุเรียนแปลง บ้านคำโทน อำเภอนาจลวยเนี่ย ห่างกันอยู่ประมาณสี่เดือนครับ ปลูกทีหลังครับเพื่อนๆ แต่ว่าโน่นครับ อุ้ย สูงสามเมตรกว่าเลยครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากมายครับเพื่อนๆ ปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตราลูกจันทองนะครับ ใส่อย่างเดียวใส่ทุกเดือน อืม แล้วก็ดูแลรดน้ำ ก็โตได้ดีครับ ต้นนี้ยังไม่เคยมีการตัดแต่งกิ่งอะไรเลยนะครับ แม่ฝนเทลงมาอีกแล้วครับเพื่อนๆโอ้ย เออ ไม่เคยตกแต่งตัดแต่ง กิ่งหรือทรงพุ่ม แม่บ้านบอกว่าต้นนี้เนี่ยห้ามตัดยอด <laughs> เออวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแนะนำวิธีการ เริ่มตัดแต่งกิ่งนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราเพิ่งเป็นมือใหม่ในการหัดตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนดี วิธีการเริ่มนะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยให้เริ่มเลือกกิ่งที่ ต้นทุเรียนมันไม่เลือกใช้งานนะครับ ลักษณะกิ่งประเภทนี้เนี่ยจะเป็นกิ่งเล็กๆครับเพื่อนๆ เล็กๆรีบๆไม่อวบอ้วนเหมือนกับกิ่งอื่นๆ กิ่งไหนที่อวบอ้วน ใหญ่โต นั่นหมายถึงว่าทุเรียนมันเลือกใช้งานครับ อย่าไปตัดมันนะครับกิ่งพวกนั้นเนี่ย โอ้ยตกหนักเลยครับ โอ้โห <laughs> ไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆขอลาก่อนครับสวัสดีครับ